ค่ะแล้วก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการจัดงานวันกตัญญูค่ะบังวุฒนะคะโดยเทศบาลตำบลท่าช้างได้เปิดพิธีโครงการวันกตัญญูประจำปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะก็เป็นประเพณีและก็วัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะคะที่ได้สืบเนื่องต่อกันมาเป็นเวลายาวนานจากบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ
เหนือครับตรวจสอบไปที่เทศบาลตำบลท่าช้างนะครับอยู่เกเขกับพัดเย้ยนะครับทางด้านนายกวิทยานะครับและครับจับมือกับทางด้านซ่อซ่อบ้านเราซุ่งซ่อซ่อซุ่งคล้านะครับ
ค่ะ
ซ่อซ่อนิพนธ์บุญญามณีครับท่านผู้ชม ได้จัดจับมือกันนะครับเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับเปิดพิธีโครงการวันกตัญญูครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับที่สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนานทีเดียวนะครับจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะ ที่เทศบาลตำบลท่าช้างนะคะโดยนายวิทยาทิพมณีค่ะนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างนะคะในนามคณะดำเนินงานกิจกรรมวันกตัญญูค่ะก็วันกตัญญูนี้นะคะก็คือเป็นวันประเพณีสงกรานต์นั่นเองค่ะบางวุฒนะคะซึ่งเทศบาลตำบลท่าช้างก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าวค่ะเพราะว่าเป็นประเพณีนะคะแล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่ได้มีการสืบกันมาต่อกันมาเป็นยาวเวลายาวนานแล้วจากบรรพบุรุษนั่นเองค่ะก็มีการสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะในการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมก็มีกิจกรรมที่หลากหลายค่ะโดยเฉพาะกิจกรรมของความกตัญญูนะคะเป็นการทำกิจกรรมเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของ
ครับ
บรรพบุรุษค่ะแล้วก็เป็นการยกย่อเชิดชูคุณธรรมนะคะของผู้สูงอายุค่ะแล้วก็เป็นการกระทำเป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนหรือว่าคนรุ่นหลังต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับปีนี้ค่ะทางเทศบาลตำบลท่าช้างนะคะก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ะรวมกับชุมชนตำบลท่าช้างโดยมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ
มีตั้งวัตถุประสงค์นะครับและมีกิจกรรมมีการหลักคาลุยทีเดียวนะครับกำนันวิทย์นะครับหรือว่านายกวิทยานายกวิทย์เรียกติดปากกันจนถึงวันนี้นะครับส่งที่เขาจับมือกันทำงานนี้วันงานวันกตัญญูประเด็นที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับวัตถุประสงค์ก็
ค่ะ ค่ะ
คือเพื่อสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาตินะครับและก็สองนะครับเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและก็คุณธรรมของผู้สูงอายุนะครับสามครับเพื่อเป็นเป็นแบบอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนและก็เซนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนสูงอายุนะครับในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างครับ
ค่ะแล้วก็ทางเทศบาลท่าช้างค่ะจึงได้มีการกำหนดกิจกรรมต่างๆดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะก็มีการประกาศนโยบายของผู้สูงอายุค่ะสองนะคะมีการมอบเกียรติบัตรผู้สูงอายุพร้อมอ่านประวัติผู้สูงอายุดีเด่นค่ะแล้วก็สามนะคะก็มีการแสดงของมโนราของเยาวชนโรงเรียนบ้านป่าย่างค่ะแล้วก็สี่นะคะก็มีการออกหน่วยศูนย์การศึกษานอกระบบแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยของอำเภอบางกล่ำค่ะแล้วก็ห้านะคะก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าของชุมชนท่าช้างค่ะ หกนะคะก็มีพิธีทางศาสนาค่ะเจ็ดนะคะก็มีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุแปดก็มีการประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดีค่ะแล้วก็เก้านะคะก็มีการประกวดเทพีบ้านไม่รู้รวยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกด้วยค่ะ
ครับกะลงไปเล่นะครับภาพบรรยากาศภายในงานวันกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่ตำบลท่าช้างได้จัดขึ้นว่ามีความสนุกสนานเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสมากน้อยเพียงไหนนะครับก็ลงไปเล่พร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีบรรยากาศการรำมโนรากันด้วยเชิญครับ
ค่ะ
รับจ่ายเลย รับไปเลยตัดตรงไหนอะน้อง
ค่ะซึ่งในการจัดงานในหนนี้ค่ะเทศบาลตำบลท่าช้างนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะบริษัทห้างร้านร่วมร่วมทั้งผู้นำชุมชนทุกชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ
ครับและนอกจากนี้ผู้แทนสงขลาครับนายนิพนธ์บุญยมณีนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลานะครับระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับ ก็ได้มาเป็นประธานในพิธีนะครับจับมือกับทางด้านนายกวิทยานะครับในพิธีเปิดงานในทางด้านผู้แทนสงขลาสสนิพนธ์ก็ได้เล่าถึงความรู้สึกนะครับเพราะว่าเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมวันกตัญญูในครั้งนี้นะครับและก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวท่าช้างทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกิจกรรมดังกล่าวขอแสดงความชื่นชมนะครับยินดีมายังคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมพลังร่วมจิตร่วมใจนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ยควรจะภาคภูมิใจนะครับซึ่งในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีการทำบุญตักบาตรนะครับมีการสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสขึ้นปีใหม่มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งเป็นการแสดงถึงความนับถือและก็มีการขอพรให้มีความสุขสิ่งพวกนี้สิ่งแบบนี้นะครับเป็นประเพณีที่ควรสืบทอดปลอบเป็นกิจกรรมหรือว่าแนวทางปฏิบัติที่ปลูกฝังในสิ่งที่ดีงามนะครับ ทั้งปืนทั้งเพเลยนะครับเป็นการปลูกฝังบรรดาเยาวชนเนี่ยให้มีจิตสำนึกให้มีพฤติกรรมที่ดีปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนะครับแต่ในสิ่งที่ดีๆเปรียบเสมือนการสะท้อนวิสัยทัศน์ในการส่งเสริมการถ่ายทอดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีนะครับของคนไทยทุกคนจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกทีเดียวครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เป็นการรักษา
อืม อืม
วัฒนธรรมประเพณีของไทยที่ว่ามีการสืบทอดกันมายาวนานนั่นเองค่ะบังวุฒแล้วก็ที่เอื้ออยากอีเห็นแต่แบบชอบอันนากับการประกวดเทพีบานไม่รู้โรยค่ะบังวุฒ
ครับ เราไปไม่ทันนะครับ